พังลงไปแล้วนะครับ ตัวนี้ จำได้ว่าน่าจะซื้อที่เสือป่า ได้มาตอนนั้นประมาณ1,000 กว่าเลยนะ ก็ใช้มาเกือบ2 ปีแล้ว หัวตัวนี้ก็เพิ่งซื้อไป อันละ150 บาทนะครับ ขนาดนี้ <laughs> แต่วันนี้ ก็ยังใช้ได้ครับ แต่มันเขียนแล้วมัน ขาดนะครับ มันไม่เสถียรละ ไม่รู้มันเกี่ยวกับ iOS หรือเปล่านะ ก็เลย วันนี้ได้ตัวนี้มา เดี๋ยวมาแกะกันได้เลย ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะ Apple Pencil อันนี้เป็นตัว Gen 1 นะ เพราะผมใช้ iPad 7 10.2 อ่ะ อันนี้เพิ่งซื้อมาวันนี้เลย แกะกันเลยนะ ดึงไงเนี่ย สวย <laughs> กล่องก็สวยแล้ว เปิดมา อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้วางไว้ก่อน แถมหัวมาด้วย คู่มือนะ อันนี้เป็น อ๋อ สำหรับใช้กับ อันนี้นะ สายชาร์จนะ ไม่จำเป็นต้องเสียบที่ พอร์ตชาร์จแบตของ iPad อย่างเดียว ก็ประมาณนี้ เก็บไปกัน เป็นไร dongle นี่แหละครับ ไฮไลท์ <laughs> เขามี gen อะไรแล้วมี gen 2 เราเพิ่ง มันเขาบอกว่าอะไรนะ มันไม่ support ใช่ไหม ไอตัว gen 2 เราซื้อ gen 1 มา เบิกใหม่มาเลยครับ ใหม่เอี่ยมเลย นี่ ก็เป็นไง จริงๆก็มันมีมานานแล้วแหละตัวเนี้ย แต่ เราเพิ่งเคยใช้นะ เราซื้อของจีนมาใช้ แต่ก็โอเคนะ ของจีนก็คือใช้มาดีเหมือนกัน กล่องนอกนั้นไม่มีอะไร แกะพลาสติกก่อน ดูว่าไม่ต้องแกะ แกะไหม ใช้ได้ปะเนี่ย แล้วมันจะเชื่อมต่อยังไงอะ อันนี้คือ พอร์ตนะ เป็น Lightning เดี๋ยวลองเสียบดู กลัวฝาจะหายเหลือเกิน เสียบเข้าไปอย่างนี้ ดูเทอะทะดีจังเลย นี่ครับ พอเสียบเข้าไปก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้เลยว่า คำขอจับคู่บลูทูธ ก็เลือกจับคู่ไป ปึ๊บ นี่ครับ การเชื่อมต่อก็ถือว่าง่ายนะ แค่เสียบเข้าไป ดำเนินการต่อ ลองขีดเขียนด้วยข้อความ เสร็จสิ้น แค่นี้เหรอ จะบอกนะว่ามันใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลองดูครับ เฮ้ย ดีอะ น้ำหนักก็ดีนะ เดี๋ยวขอใส่ฝากัน ฝานี้ไม่มีเกลียวหมุนนะ เป็นแม่เหล็กนะครับ โห กลัวจะหายมาก ไม่เลย ยังน่าใช้อยู่ไหม เดี๋ยวนะครับ ชอบใช้ตัวนี้ โอ้โห สุดยอดครับ ดีจริงๆ ดีมากอ่ะ โอ้ดีครับ ดีมากๆเลย ซูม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  นี่เป็นการลงน้ำหนักมือ เดี๋ยวเลือกเป็นแบบแปรงปัดแล้วกัน อันนี้จะลงน้ำหนักมือได้ไหม โอเค เยี่ยมเลย โอ้โห ตัวนี้ผมซื้อมาน่าจะเป็นนี่เข้าปีกว่าแล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ตอนนี้ก็เป็น iPad ไม่แน่ใจว่า Gen 8 หรือ Gen 9 นะ แล้วก็เป็น Apple Pencil ตัวที่ 2 แล้ว แต่ตัวนี้คู่กันตอนนี้ว่าแนะนำน่าใช้ครับ ดีเลย เดี๋ยวจะไปขอลองใช้ก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าแบตมันจะหมดเร็วไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ขนาดก็ของเก่าก็ใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้ก็จะยาวกว่านิดนึง นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองใช้ก่อน เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ